นี่เรามาเจาะลึกดีกว่าคราวนี้บางคนเนี่ย ฟังดนตรีก็เอามันอย่างเดียวแร็กเก้สกาแต่จริงไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเพลงเนี้ย มันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงในฐานะที่เป็นแบบ
จริงๆเราจะบอกว่า
คนแต่งเพลง
เพลงถ้าเกิดพูดถึงว่าเพลงของเราที่เพลงสกาวไรตี้นี้จะเป็นเลเก้สกาซะแท้ๆเลยหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่คือจริงๆแล้วแนวทางพวกเราก็เราชอบในการที่จะเล่นเลเก้สกาไม่ต้องชอบเราก็ได้ครับแต่ขอให้รักเราแล้วกัน
คือจะมีเงินกิน
นะครับขอได้ไหมครับขอ
คือศิลปินเนี่ยเขาไม่สนใจเขาว่าจะมีเงินกินหรือไม่เขาขอได้ทำสิ่งที่เขารักคือไม่สนใจเรื่องเงินเลย
ครับ ถ้าอยากได้ตังค์อย่างเดียวขายลอตเตอรี่ได้มั้งพ่อแม่
ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยผมก็ค้นหาข้อมูลก่อนที่จะมาพบพวกพี่จะได้คุยกันได้เพราะจริงๆแล้วผมก็เป็นคนแบบคนที่ฟังเพลงแต่ไม่ได้เจาะลึกมากไง
สุดยอด เยี่ยมยอด
ที่เขาบอกว่าเอ็กเป็นคนเลวไม่จริงใช่ไหมครับ
ผมก็รู้ว่า ไม่จริงครับผมเป็นคนชั่วเฉย
ไปอดเลวที่ทำกระบอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไม่เลวแล้ว
ครับผมก็ตอนนั้นก็อ้วก จนจุกอะครับ
ครับผมฮะ
ไม่ได้ไป
อ๋อ
วันนี้เรามาคุยเรื่องการเที่ยวดีกว่าพี่ว่าพี่ตุลเนี่ยมาเที่ยวเป็นครั้งแรกที่คุยกันมาแต่คุณจ้อเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว
ครับผม ครับ ย้อนนี้มาครั้งที่3แล้ว
ครับครั้งนี้พี่ตุลเนี่ยมาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างกับการเที่ยวเกาะล้านที่มันแบบไม่ไกลจากกรุงเทพเลยมาง่ายๆด้วย
ร้อนครับ
โอ้โหเหมือนกันเหรอพี่ช่วงนี้หน้าร้อน
แต่ ว่าบรรยากาศนะครับทะเลที่นี่สวยท้องฟ้าสวยมากเหมือนที่แบบเคยดูในรูปถ่ายที่เวลาเพื่อนมาเที่ยวกันแล้วถ่ายมาให้ดูแล้วก็คนที่นี่มีน้ำใจมากนะครับคนไทยครับที่ไหนทุกที่ก็เหมือนกันนะครับก็มีน้ำใจเหมือนกันหมด
แล้วจอร์จล่ะครับในฐานะที่แบบมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3แต่ว่าไม่ได้มาเหมือนเคยคือมากับพวกเรา
ครับผม
เป็นไงบ้าง
รู้สึก มันดีนะฮะ มากับเพื่อนๆแก๊งๆปกติผมมากับ คนรัก ก็เลยแบบออกจะสนุก
คนรักนี่เป็นร้อยนะ
แล้วเรา
คนเกลียดเท่าไหร่
คนเกลียดนะครับ
เป็นล้าน
มากกว่าเยอะ
เยอะไปก็ชาวต่างชาติก็เยอะครับ ก็ดูเพลิดเพลินดีฮะดูวิธีการ planking ของเขา
ครับอาบแดด
planking กันอาบแดด เรื่องก็ planking เห็นนอนตายกันเกลื่อนเลย
ครับ มีการอาบแดดและผิวดำนั่นเอง แล้วผมก็ถือว่าที่นี่เป็นที่เที่ยวอีกหนึ่งที่ที่แบบว่าชาวกรุงไม่น่าจะพลาดเพราะไม่ได้อยู่ห่างเลยนะตั้งแต่เราเดินทางมาแต่เช้าจนถึงนี่ขึ้นเรือมาลงที่เกาะเนี่ย
ครับ
ก็ใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่าๆนิดๆ
แต่คุณจะได้สัมผัสน้ำทะเลที่ใสมากหาดทรายที่ละเอียดและที่สำคัญคือมันสนุกอย่ากลัวที่จะออกมาจากห้องอย่ากลัวที่จะออกมาจากบ้านนะพกความกล้ามาแล้วคุณจะพบความสุขที่ไม่ได้ไกลกรุงเทพเลยใกล้ๆแค่นี้
ไทยมาก
กับทะเลสวยและดนตรีเพราะๆมอคค่าการ์เด้นครับ Yeah. Good morning, teacher. Thank you. มา แล้วมาทะเลแล้วเนี่ยถ้า นะไม่เล่นน้ำทะเลเขาบอกว่าเราก็ไม่ถึงทะเลจริงๆถูก
ครับผมถ้าเกิดแค่อยากจะเปียกก็เฉยไม่อยากเปียกน้ำเค็มก็เปียกอยู่บ้านก็ได้พร้อมนะครับไปดีกว่าลุย
กับเที่ยว
เล่นน้ำครับผม
ตอนนี้ยืนอยู่ในนะครับหาดตะแหวนแล้วเปียกน้ำนะครับได้เหยียบทรายเต็มๆแล้วก็ทำให้รู้ว่าสามหาดเนี่ยแตกต่างกันจริงนะฮะจากหาดแสมหาดแสมนี่ก็จะแบบ มีชาวต่างชาติเยอะน้ำทะเลเนี่ยก็ใสกำลังดีทรายละเอียดประมาณใช้ได้แต่พอไปหาดเทียนหาดเทียนจะเด่นเรื่องน้ำใสมากแต่ว่าทรายจะหยาบนะครับแล้วก็คนเที่ยวเนี่ยจะน้อยหน่อยแต่มาที่นี่ครับไฮไลท์ของเกาะล้านก็คือหาดตะแหวนหาดตะแหวนนี่ มีทรายที่ ละเอียดที่สุดครับแล้วก็น้ำใสน่าเล่นที่สำคัญมีเพื่อนเล่นน้ำเยอะมากไม่ต้องกลัวเหงาคงไม่มีอะไรแปลกประหลาดขึ้นมากัดเราอย่างแน่นอนครับดังนั้น เดี๋ยวท้าพิสูจน์ดีกว่าว่าน้ำที่นี่มันจะเค็มและอร่อยขนาดไหนแล้วมันจะน่าเล่นขนาดไหน ไปดูกันดีกว่ากับมอคค่าการ์เด้นเจอ
สวัสดีครับมิตรรักนักเพลงทุกท่าน พวกเรามอคค่าการ์เด้นขอนำเสนอความมันเต็มรูปแบบถ้าอยากสนุกเราจะจัดให้ถ้าอยากจะมันเราจะจัดไป จัดให้ท่านไปแบบเต็มเต็มเขียว เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ เฮ้ยบางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
วันนี้เวลาเราน้อยมากอาจจะเที่ยวได้ไม่แค่กี่หาด
ครับผม
คงจะมีถ้ามีเวลาโอกาสหน้าอยากจะเชิญพี่มาสำรวจหาด
โอ้ยได้ครับสบายมาก
ดีครับ
นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปกันละเราขึ้นกันตรงนี้ครับ ท่าเรือหาดตะแหวน
ตะแหวนครับผม
นะครับก็จะมีเรือเขาจะหมด5 โมงแล้วนี่ก็อีก5 นาที
จะไม่ทันแล้วเนี่ยเขาเรียก
เดี๋ยวคงต้องลากันไปแล้วแต่ว่าลากันแบบสนุกสนุกสไตล์เลกเก้กากับมอคค่าการเด้งเรือฮะ
เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเล็กเก้บางคนก็เรียกสกากันตัวที่แค่ที่ขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้
ลาไปก่อนครับผมเฮ้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ช่วง X Google เรามีข้อมูลที่หา search ดูได้ทางอินเทอร์เน็ต แต่บางคนขี้เกียจ search ก็ดูทางนี้แล้วกัน สำหรับคนที่ไม่มีรถแต่อยากไปเที่ยวเกาะล้าน สามารถนั่งรถตู้จากอนุสาวรีย์ชัยมาลงที่แหลมบาลีฮายได้เลย ราคาประมาณ 100-150 บาทเท่านั้น เกาะล้านมีจุดชมวิวด้วย เรียกว่าจุดชมวิวเขาหน้ายักษ์ เป็นจุดชมวิวที่ชมความงามของเกาะได้รอบ 360 องศา แต่ทางขึ้นค่อนข้างลำบากนะครับ เกาะล้านมีกังหันลม เพื่อผลิตไฟฟ้าพลังงานบริสุทธิ์ส่วนหนึ่ง ไว้ใช้บนเกาะล้านด้วยนะครับ ช่วงที่เหมาะจะเที่ยวเกาะล้านมากที่สุดก็ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนเมษายน ซึ่งจะเป็นช่วงที่เกาะล้านสวยที่สุด น้ำใส ฟ้าสวย และแดดก็แรงสุดๆ
ครับ ผมเอ็กซ์ครับ สามชาติใช่ไหม จริง อ่ะก็มาถึงห้องเขาแล้วอุ้ยมันต้องสุภาพครับต้องทำการถอดกางเกงก่อนครับ
ครับ อ่า
ถอดรองเท้าแล้วกันนะ
ครับถอดรองเท้าเลยครับ
<laughs> ผมนึกว่าจะถอดกางเกงแบบนี้ดูสุภาพ
ว่ามือพองหมดไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ล้างช้อน อันนี้เป็นน้ำซุปครับเอาไว้ในช้อน
ก็เอาไว้ล้างช้อน
เอาเหรอ